ไปเราไปพัก
ทุกคน อันนี้เป็นเป็นบันไดเป็นบันไดพญานาค ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปไหนนะคะ ทุกคนวัดนี้ชื่อวัดอะไรนะพี่เอ
ไม่ไปพักที่หลังเอา ดีกว่า
อัน อันนี้คือวัดอะไรนะ
เดี๋ยวก็เสียงหอบ
เออ เนี่ย วัดถ้ำสมบัติอ๋อเนี่ยนะคะ เราจะตามลุงซิ่งไปลุงซิ่งนำหน้าเบิกทางไปก่อนว่า เราไม่มั่นใจว่าจะมีบันไดกี่ขั้นนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะดูเผื่อเราขึ้นไปไหว้พระข้างบนได้อุ้ยคือสูงมากอะทุกคน
เฮ้ยไม่เอาขาตั้งกันมาเลยอ่ะ
เอาเหรอ อ๋อลุงบอกว่าไม่สูงนะคะ ทุกคนลุงบอกว่าไม่สูงไป เราขึ้นไปไหว้พระข้างบนกัน อึบ โอ้ยลุงนี่แข็งแรงมากเลยค่ะ สาวอีสานขาอ่อนแล้ว <laughs> ทุกคน ตอนนี้เริ่มจะหอบแล้วนะคะ ทุกคนเราจะไม่เราจะไม่ปิดกล้องเนาะ เราจะถ่ายให้ดูว่าเอาลืมนับสิ ลืมนับสิว่ามีกี่ขั้นเอาละสิ
นับไม่ได้หรอกเพราะมีช่องพักด้วยช่วงพัก
ใช่ไหม โอ้ย อ๋อ อ๋อนี่ไงลุงบอกว่าถึงแล้ว อุ้ยคือ สวยพี่เอ
ไปต่ออีกว่า
ไปต่ออีกเหรอ
เฮ้ย
<laughs> ลุงบอกว่า
เฮ้ย
ลุงบอกว่ามีไปต่อนะคะทุกคน
โอ้ยมีหอบไปไม่ไหวแล้ว
มา
มีหอบครับมีหอบ
อุ้ยพี่เอมันมันมันชันไง
มันชันเนี่ยขาล้ามันจะเป็นตะคริว
เออขาลง ขาลงหนูจะทำยังไงวะ ขาลงหนูจะเอาโหนโหนลงโหนหลังลง โอ้โหดู ดูวัยรุ่นวัยรุ่นหกศูนย์ไปแล้วค่ะ เดินพวดพวดอ่ะไม่ไหวไม่ไหว เอาวัยรุ่นก็วัยรุ่นเถอะว่า <laughs> อุ้ยทุกคนมันชันน่ะ
พักหายใจเดี๋ยวเดี๋ยวหายใจไม่ทัน
อืม อู้ อู้ขออนุญาตถ่ายภาพนะคะ อืม โอ้ย โอ้ย โอ้ยคือชันมาก อืม โอ้ย
คุณลุงกินแล้ว
ห้าสิบแปดห้าสิบสองหกสิบสี่
<laughs> ดูวัยรุ่น <laughs> วัยรุ่นขึ้นบันได <laughs> อ่ะทุกคนตรงนี้เป็นเป็นเป็นที่พักอีกหนึ่งชั้นนะคะ มาเราจะเดินขึ้นไปอีก มาพี่เอมา เราจะเดินขึ้นไปอีกหนึ่งชั้น แต่ไม่รู้ว่าจะจะจะนานไหมนะคะ ทุกคนมาเรามาดูกัน เรามารอลุ้นกัน อือหือ คือสูงมาก ไป ถึงที่พักอีกแล้วหนึ่งที่นะคะ ทุกคน มาเราจะเดิน ถึงยังลุง ถึงแล้วแน่เลย ใช่ไหม
สี่ข้างจากตรงเนี้ย
อ๋อพี่เอจะถึงแล้ว อีก
อย่าไปให้ความหวังลุง อยู่ไกล
โอ้ โอ้ ทุกคนมันเขาเรียกว่าอะไรมันชันเนาะมาถึงตรงนี้คือ
พร้อมกันนะ
บันไดชันมาก
ไม่ถ่ายให้
อืม
ไม่มาพร้อมกันไม่ถ่าย
<laughs> มาลุงชีพจะถ่ายให้แล้ว
ไม่ถ่ายก็ถ่าย
มาทุกคน
ถ่าย
เราจะเดินขึ้นไปแล้วนะดูคนจะถ่าย
ถ่ายถ่ายมองกันให้มาได้
<laughs> ทุกคนคือมันชันนะทุกคนขาเราก็ ขาลงเราต้องพิจารณาให้ดีๆนะว่า เราจะลง
เอาเลยครับเอาเลยครับสู้ๆครับสู้ๆสองนางสองนาง
แมน ครีเอเตอร์ขาอ่อน
<laughs> เฮเตอร์ขาอ่อน <laughs> เป็นแบบนี้นี่เอง
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว
เออมามาพี่เอมาเร็วๆ
โอ้โหแล้วอยากจะไปนู่นไปนี่
<laughs> ขนาด ขนาดนั้นเลยเหรอ
แค่นี้
อ้าว
มันซิ่งไปคนเดียวดีละ
อ้าว เข้าเส้นชัยไปแล้วหนึ่งคนนะคะ โอ้ทุกคน
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยเดี๋ยว
อุแต่ขั้นนี้สูงมาก
ถ่ายตามก้นไป
โอ้ย
คือ
เออสูงมากทุกคนถึงแล้ว
หน้าน่ะ
โอ้โหใหญ่คนนี้จะให้ถ่ายมาเซตเดียวกันตามมันจะทัน
เราถึง เราถึงเส้นชัยแล้ว
ชะลอหน่อยอันนู้นชะลอหน่อยจะได้ขึ้นสูงสุด
เอาชะลอหน่อย
เราชอบพาไปลำบากนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเพื่อนๆ
มาทุกคน จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว
ดูคนถ่ายซ้ำเติมนะคะดูคนซ้ำเติมอยู่ข้างล่างนะคะลุงซิ่งหกสิบสี่
หรือจะถึงแล้ว จะถึงแล้ว
อ่าขึ้นแล้วขั้นสุดท้ายถึงไปแล้วครับถึง้เส้นชัยแล้วหนึ่งคน
ถึงแล้วโอ ยมาเจอพระ ใหญ่นะคะทุกคนไหนๆเรามาถึงแล้วเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนไหว้พระกันเลยนะคะ
คุ้มค่าความหอบนะคะ
ลุงซิ่งเดินก็รู้เนี่ยแข็งแรงทะมัดทะแมง
เราก็ยังมีบุญอยู่
ทุกคนคือสูงมากแต่ไม่รู้ว่ามันจะ มันได้กี่ขั้นนะทุกคน ดู อุ้ยถ้าโทรศัพท์ร่วงลงไปนี่ ถ้าโทรศัพท์ร่วงลงไปนี่หมดเลยนะนี่ ดูวิววิวมุมสูงนะคะทุกคนค่ะ
มาแล้ว
ยัง
มาสักการะไหว้พระ
ยังบูรณะไม่ให้เสร็จอะไรนี่ครับองค์พระประธาน ถ้ำ
สา ธุทำเอาเองค่ะ
สาธุขอ
จะได้มีแรง
ก็กำลังบูรณะอยู่นะครับทาง
ให้ลูกสุขภาพแข็งแรง
ผู้มีจิตศรัทธาก็
สุขภาพแข็งแรงมีเงินมีทองร่ำรวยคนรอบข้าง
มาแล้วก็ มาไหว้ขอพรได้นะครับผมจะร่ำรวย
ของลูกก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง
วัดถ้ำ
ไม่เจ็บไม่จน
สมบัติบัตบัต
วันนี้
สาธุสาธุค่ะ
มาทำบุญเผื่อเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุก
เสียง